เนี่ยผมจะเป็นต้องต้องเป็น
ตอนนี้เวลา
แรก แรกครับ
ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีครับผม เรากำลังทำของหวานกันอยู่ ตอนแรกผมก็ลืมถ่ายรีบจัด ใส่หวานไปซะแล้วเพิ่งใส่หวานไปอย่างเดียวน้ำเพิ่งเดือด
แล้วก่อนผมแย่ตูเข็มได้อะสี่สิบสามสี่สี่อะ พอสี่สิบห้า
นี่ครับ
เนี่ยเริ่มสี่สิบห้าสี่หกเท้าแย่ไม่ได้อะ
เราทำบัวลอย
อ่า
บัวลอยไข่หวาน
เอาก็
เราจะตอกไข่ไปตอนที่บัวลอยสุกแล้ว
เนี่ยก็ไอ
<laughs>
เขียนหนังสือมองมองไกลไม่ได้ต้องมองไกลอะคิดดูดิ ทีแรกเอ้าปากมันเป็นแบบนี้วะ เอ้า
ผมปีบ่อยพี่
ที่แรกที่
สีสันสวยสดใสน่ากินครับ
เช้าเช้านี่แย่ไม่ได้เหมือนกัน
ขาดหวานไม่ได้ครับในการเดินป่า
โอเค
เราต้องมีหวานตบท้ายตลอดนะครับยามค่ำคืน
แย่ได้เลยนะ
พอหวานตบตัวเสร็จปั๊บเข้าที่นอน
บ่อยไม่ได้แล้วอายุตอนนี้แล้ว ต้องดูไหม มันดูแล้ว
สภาพเรายังอยู่เหมือนเดิมครับ
มัน
ยังไม่เจือจางไปไหนแต่ก็ย่อยๆไปมั่งแล้ว
มันเห็นเด็กอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าแล้ว
ตามไว้นะ เรือแรงไหน
เราจะทำหวานกินกันครับ ใส่ไข่
ต่อยสุดใช่ปะ
สองทีก็ไม่อยากลุกแล้ว
เดี๋ยวคนก่อน
เดียวไปธรรมดา
เช้าไม่เห็นที่ตาเฉะ นะก็มาตอกไข่ลวกรอ แอะทำดีต้องดี
อ๋ออีกสักพักประมาณห้าทีได้เลย ไปตอกไข่ใส่กัน
ไม่เคยเลยวะ เมียจะมาต้มหัวท้องใครลงใครลวกให้อะ
อ่าหม้อไข่เราอยู่ไหนวะ
ซื้อมาผมก็ไม่กิน
นี่ครับหม้อไข่
เดี๋ยวดูดูดูเรื่องไข่เข้ามายังไง เฮ้ยมีลูกแตกลูก
มีเหรอ
อยู่ในถุงอะ เจียวกดกดแตกกดแตกมาเช้าแล้ว
มันมันไม่เสียเลย
ไม่รู้ถุง
อืม นี่ครับเราจะเปิด ห่อไข่ยังไงไม่ให้แตก เรามาดูกัน
ยอดมีน้ำมั้ง
ชวาบ เปิดมาฝา มีถุงรองรับ กันแตกพร้อมด้วย กระดาษหนังสือพิมพ์ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ มันเป็นน้ำเชื่อม ก็ถุงอีกชั้นหนึ่ง กันไข่แตก
มีลูกแตกเยอะ
แบบมันเนี้ยเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่เลยเนี่ยเราแต่วันนึง
เออลูกนั้น
ถึงเขาดัง
นี่ครับไข่เรา
อืมมาทั้งวันเนี่ยวันขึ้นมา
สี่คนครับสี่ฟอง
น้ำวันนี้มันคุมอยู่แล้วหน้านี้
สี่คนสี่ฟอง
ข้าวไฟกับข้าวไฟ
ไหวๆจะแตกตรงนี้แหละมันไหล
ปลากระป๋องก็ได้ ยำพริกปลากระป๋องยำปลากระป๋อง
ทำพริกด้วย
เออ
เราจะเน้นเป็นไข่เป็ด ไข่ไก่เราเอามาไม่ได้ เพราะไข่ไก่มันเปลือกมันจะหนา
ใช่
เอ้ยเปลือกมันจะบาง
ถ้าอยู่ก็ได้ ไปทอดเอาไปทอดไอ้หมูแดงก็ได้
ไข่ไก่เปลือกมันบาง แต่ไข่เป็ดเปลือกมันหนาแตกยาก
ยำยำปลากระป๋อง
ทอดตั้งแต่ เวลาหม้อนั่น
ไข่เป็ดนี่แตกยากมากเพราะเปลือกหนา
ใส่ถุง
ใส่หมดเลยใบเนี่ย
แล้วเราก็ยำมากระป๋องแล้ว
อ่าใส่ไปหมด
เอาเครื่องทำเครื่องไปแล้วก็ใส่ใส่ปลาป๋องใส่กิน
อืม
ก็ลืมเนี่ยจะหั่นหอมกระเทียมไปก็หมดก็ ตะไคร้กันหรือ ของไอ้
เอาเป็นว่าเสร็จพิธีครับ
กระเทียม นี่ครับ
เก็บกลับไปเหมือนเดิม
ปลาป๋อง